ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งแล้ว เรากำลังจะเดินทางกันไปที่มัลดีฟส์ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลยดีกว่า Thank you. ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่มัลดีฟส์ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Hard Rock Hotel ที่มัลดีฟส์นะครับ ห้องเป็นแบบห้องสไตล์พูลวิลล่าก็คือนอนกลางน้ำ ทุกคนทุกคนดูความใสของสีน้ำทะเลดิ โคตรใสเลยอ่ะ ใสปะ มัลดีฟส์
ตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินในคลื่นทะเลด้วยกัน นั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหาย แค่มีเธอข้างๆให้ได้ยินเสียงที่เธอหายใจ แอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอ แค่มีเธอฉันยอมหมดทั้งใจ เวลานี้ขอมีแค่เธอและฉัน
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ swimming pool เดี๋ยวเชนจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์อันนั้น สไลเดอร์ลงมา เรามาเล่นน้ำกันดีกว่า นี่ก็คือบ้านของเรานะ สองศูนย์สาม ลงมาจากบ้านก็ลงน้ำทะเลได้เลย สีน้ำใสๆ เย็นๆ เล่นน้ำ ทุกคนเห็นปลาปะ มันไม่ตื่นคนเลยอ่ะ ใสไหม ใสสมคำล่ำลือไหม คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่สามแล้วนะ คืนสุดท้าย พรุ่งนี้จะต้องกลับแล้ว เช้าวันที่สาม วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเช็คเอาท์แล้วก็กลับแล้วครับ กำลังปั่นจักรยานไปกินข้าว เป็นไงบรรยากาศ เช้าวันสุดท้าย bye bye มัลดีฟส์ วันสุดท้ายแล้ว กลับบ้านกัน ทุกคนรู้ไหมว่าเชนอ่ะซื้อแพ็กเกจมาเที่ยวที่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ที่สวิตอ่ะ แล้วทีนี้ก็ทุกคนก็รู้ว่ามันก็มีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ประเทศปิดบ้างนู่นนี่นั่น ไม่มีการเดินทาง ก็เลยรอมาตลอดจนพอเปิดประเทศปุ๊บก็รีบ redeem แพ็กเกจนี้ทันทีเลย แล้วก็ได้มาในวันพิเศษด้วย ได้มาอยู่ที่นี่ในวันเกิดตัวเอง โคตรมีความสุขเลย